สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำแกงป่าหมูสับหอมๆรสชาติอร่อยๆนะคะ หอมกลิ่นป่าๆเลยค่ะ น่ากินมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลย อันดับแรกให้เราเตรียมหมูสับเครื่องปรุงรสและผักสดต่างๆไว้ ในส่วนของมะเขือเปราะพอเราหั่นแล้วเนี่ยให้เราเอาแช่น้ำเกลือไว้นะคะมะเขือจะได้ไม่ดำก็จะเป็นน้ำเปล่าผสมเกลือป่น1ช้อนชาค่ะ เริ่มเลยนะคะ ให้เราตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไป 800 มิลลิลิตร จุดไฟใช้ไฟกลาง พอน้ำเดือดแล้วใส่พริกแกงเผ็ดลงไป 40 กรัม คนให้พริกแกงแตกแล้วก็ละลายดีค่ะนี่นะคะพริกแกงละลายแล้วน้ำเดือดอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็ใส่หมูสับลงไป 200 กรัมค่ะ เป็นหมูบดปนมันนะคะ ใส่ทัพพีสับๆหมูแบบนี้ด้วยค่ะ หมูของเราจะได้ไม่เป็นก้อนใหญ่เกินไป บี้ๆลงไปเลยค่ะ ก้อนเขาเล็กลงนะคะ จะได้อร่อยแล้วก็สุกง่ายด้วยค่ะ ให้เราต้มต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าหมูจะสุก พอหมูของเราสุกแล้วเราก็เริ่มใส่ผักเลยค่ะ ถั่วฝักยาวหั่นท่อน 3 ฝัก มะเขือพวง 50 กรัมมะเขือเปราะ 100 กรัม 100 กรัมวันนี้ 5 ลูกนะคะ กระชายซอยค่ะ 20 กรัม ข้าวโพดอ่อนหั่นเฉียง 2 ฝัก พริกจินดาแดงหั่นเฉียง 6 เม็ด คนผักทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ต้มต่อไปจนน้ำเดือดขึ้นมาอีกครั้ง พอน้ำเดือดแล้วปรุงรสเลยค่ะ น้ำปลาทิพรส 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสรสหมู ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1/8 ช้อนชา คนให้ส่วนผสมละลายและใส่ใบมะกรูดฉีกลงไป 3 ใบ แล้วเราก็จะต้มทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ในไฟกลางจนกว่าผักของเราเนี่ยจะสุก ผ่านไปได้ประมาณ 4 นาที ผักของเราสุกทุกอย่างแล้วนะคะนี่ค่ะ ถ้าใครชอบให้เละกว่านี้ก็เพิ่มได้สัก1นาที 2 นาทีค่ะ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยให้เราใส่ใบกะเพราลงไป 1 กำมือค่ะ แล้วก็คนให้ใบกะเพราสลดลงก็ปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ น่าทานมากๆเลย เตรียมถ้วยมาเลยค่ะ นี่นะคะ แกงป่าหมูสับของเราน่าทานมาก ตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ผักทุกอย่างเนี่ยสุกกำลังดีนะคะ รับรองว่าอร่อยค่ะ เตรียมข้าวสวยร้อนๆรอเลยนะคะ อยากให้ลองไปทำกันดูค่ะ รับรองว่าอร่อยติดใจข้าวหมดหม้อแน่นอน วันนี้วิลาไปก่อน สวัสดีค่ะ